โรคนอนไม่หลับคือภาวะที่ผู้ป่วยเกิดปัญหาในการนอนหลับ หรือมีวงจรในการนอนที่ผิดปกติไป โดยอาจจะมีหลายรูปแบบด้วยกัน อย่างเช่น ใช้ระยะเวลาในการเริ่มต้นนอนนาน หรือมีระยะเวลาในการนอนหลับสั้น หรือตื่นกลางดึกแล้วไม่สามารถหลับต่อได้ หรือตื่นกลางดึกบ่อยๆ สาเหตุของการนอนไม่หลับมีได้จากหลากหลายสาเหตุด้วยกัน อย่างเช่นสาเหตุแรกเกี่ยวกับสาเหตุทางด้านร่างกาย ผู้ป่วยอาจมีภาวะหยุดหายใจขณะนอนหลับ หรือมีไข้ อย่างที่ 2 เป็นภาวะทางด้านจิตใจ ผู้ป่วยอาจมีความวิตกกังวล หรือมีอาการเครียด หรือมีสิ่งแวดล้อมที่รบกวนการนอน อย่างเช่น การมีเสียงดังมากเกินไป หรือมีแสงสว่างรบกวนการนอนหลับมากเกินไป มีสุขลักษณะในการนอนที่ไม่ดี อย่างเช่น การเล่นโทรศัพท์ก่อนนอน หรือการดื่มกาแฟก่อนใกล้เวลาเข้านอนเป็นต้น การรักษาโดยทั่วไปจะมีทั้งรูปแบบการใช้ยาและการไม่ใช้ยา โดยวันนี้จะมาเน้นในเรื่องของการใช้ยาในการรักษาโรคนอนไม่หลับ ซึ่งยาที่เราจะใช้เป็นยาที่ส่งเสริมการนอนหลับให้ดีมากยิ่งขึ้น โดยกลุ่มยานอนหลับที่ใช้ทั่วไป อย่างเช่น กลุ่มเบนโซไดอะเซปีน กลุ่มนอนเบนโซไดอะเซปีน กลุ่มเมลาโทนินสังเคราะห์ กลุ่มยารักษาโรคจิตเวชที่มีฤทธิ์ในการช่วยการนอนหลับ และกลุ่มยาแก้แพ้ โดยวันนี้เราจะมาเน้นในกลุ่มยาที่แพทย์เลือกใช้บ่อยๆ อย่างเช่น ยาในกลุ่มเบนโซไดอะเซปีน ยานอนเบนโซไดอะเซปีน และกลุ่มยาเมลาโทนินสังเคราะห์ค่ะ โดยยาในกลุ่มแรกคือยากลุ่มเบนโซไดอะเซปีน ซึ่งชื่อมีที่มาจากโครงสร้างของตัวยา โดยยาที่แพทย์นิยมใช้ได้แก่ ยาอัลปราโซแลม ยาลอราซีแปม ยาไดอะซีแปม และยาโครนาซีแปม ซึ่งกลไกของยากลุ่มเบนโซไดอะเซปิน จะเข้าไปเพิ่มระดับสารสื่อประสาทที่เรียกว่ากาบา โดยจะเพิ่มฤทธิ์ในการนอนหลับ และยังมีฤทธิ์ในการคลายกล้ามเนื้อและคลายกังวลอีกด้วย โดยยาในกลุ่มนี้สามารถแบ่งย่อยได้ตามระยะเวลาในการออกฤทธิ์ เป็นยาที่มีฤทธิ์สั้น และยาที่มีฤทธิ์ยาว โดยกลุ่มยาที่ออกฤทธิ์สั้นจะสามารถออกฤทธิ์ได้ไวกว่า และมีฤทธิ์แรงกว่า ในขณะที่ยาที่ออกฤทธิ์ยาว จะสามารถเริ่มต้นออกฤทธิ์ได้ช้ากว่า และมีฤทธิ์น้อยกว่าค่ะ ซึ่งการเลือกใช้ยาในกลุ่มนี้ แพทย์จะเป็นผู้ประเมิน โดยดูจากลักษณะอาการนอนไม่หลับของคนไข้ ร่วมกับความรุนแรง โรคร่วม และอายุของผู้ป่วยค่ะ ส่วนยาในกลุ่มที่ 2 จะเป็นยากลุ่มนอนเบนโซไดอะเซปิน ซึ่งมีกลไกการออกฤทธิ์คล้ายกับยาในกลุ่มแรก แต่มีโครงสร้างทางเคมีที่แตกต่างออกไป โดยยาที่เป็นที่รู้จักได้แก่ ยาโซพิเดม โดยยานี้จะออกฤทธิ์ภายในเวลา 30 นาที และมีระยะเวลาในการออกฤทธิ์ประมาณ 8 ชั่วโมง ข้อดีของยากลุ่มนี้ คือยากลุ่มนี้พบอาการดื้อยาและอาการถอนยาน้อยกว่ายาในกลุ่มแรกค่ะ และยากลุ่มสุดท้ายคือยากลุ่มเมลาโทนินสังเคราะห์ โดยทั่วไปแล้วเมลาโทนินเป็นสารธรรมชาติที่มีอยู่ในร่างกาย ซึ่งจะถูกหลั่งออกมาเมื่อความเข้มของระดับแสงลดลง ดังนั้นในตอนกลางคืนจะมีการหลั่งของเมลาโทนินมากที่สุดเพื่อช่วยให้เกิดการนอนหลับ และเมลาโทนินยังเป็นปัจจัยหนึ่งที่ทำให้เกิดวงจรในการนอน ดังนั้นจึงมักถูกเลือกใช้ในผู้ป่วยที่มีอายุมาก ซึ่งมีเมลาโทนินตามธรรมชาติลดลง หรือใช้รักษาการเปลี่ยนเวลานอน เช่น ผู้ป่วยที่ต้องเดินทาง หรือผู้ป่วยที่มีการเปลี่ยนเวลาทำงานค่ะ ข้อควรระวังในการใช้ยาช่วยนอนหลับ คือไม่ควรรับประทานยาเกินกว่าขนาดที่แพทย์สั่ง และไม่ควรรับประทานยาร่วมกับแอลกอฮอล์ ซึ่งอาจจะเสริมฤทธิ์ความง่วงซึม และทำให้กดการหายใจ จนอาจถึงแก่ชีวิตได้ ยาช่วยนอนหลับบางกลุ่ม โดยเฉพาะยากลุ่มเบนโซไดอะเซปิน เมื่อใช้นานๆ อาจทำให้เกิดปัญหาการดื้อยา เช่น การใช้ยาปริมาณเท่าเดิม แต่ให้ผลลัพธ์น้อยลงกว่าเดิม หรือหากหยุดยาทันที อาจทำให้มีอาการถอนยา คือมีอาการหงุดหงิด เวียนศีรษะ นอนไม่หลับ สั่น หรือไม่มีสมาธิได้ ดังนั้น การใช้ยาช่วยนอนหลับ จึงควรอยู่ในความดูแลของแพทย์ และคำแนะนำของเภสัชกร ไม่ควรปรับขนาดยาเอง หรือหยุดยาเอง เพื่อหลีกเลี่ยงอันตรายที่อาจเกิดขึ้น การถอนยา หรือการดื้อยาค่ะ